ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.
สวัสดีค่ะ ท่านผู้โดยสารเมโทรบัสทุกท่านพบกับแอนตี้เช่นเคยนะคะ ในรายการ Healthy Healthy ค่ะ รายการที่มาพร้อมกับเคล็ดลับสุดชิคในการดูแลสุขภาพ ที่จะทำให้คุณมีจิตที่แจ่มใสและกายที่สมบูรณ์ค่ะ ท่านผู้โดยสารยังพอจำข่าวที่มีวัยรุ่นเกือบจะตาบอดเพราะคอนแทคเลนส์ Big Eyes ได้หรือเปล่าคะ ไม่น่าเชื่อนะคะ ขณะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญออกมาเตือนก่อนหน้านี้หลายครั้ง เกี่ยวกับผลกระทบของ Big Eye และคอนแทคเลนส์ที่ไม่ได้มาตรฐาน แต่ว่าก็ยังมีวัยรุ่นหลายต่อหลายคนนะคะ เสี่ยงที่จะตาบอด เพราะว่ากลัวไม่สวยแล้วก็กลัวตกเทรนด์ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ Healthy Healthy เราจะมาดูผลกระทบของคอนแทคเลนส์กันค่ะ ย้อนไปดูข่าวใหญ่เมื่อไม่นานมานี้มีเด็กสาวถึง สี่ คน ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยอาการตาบวม เป็นสีแดงก่ำ ปวด และมีขี้ตาเป็นสีเขียวออกมาตลอดเวลา คุณหมอพบว่าดวงตาของเด็กเหล่านี้ติดเชื้อแบคทีเรียค่ะ ซึ่งเป็นแบคทีเรียที่สามารถกินทะลุกระจกตาดำได้ภายใน สอง วัน ถ้ารักษาไม่ทันอาจทำให้ตาบอด หรือต้องควักลูกตาออก เพื่อไม่ให้แบคทีเรียลามไปยังอวัยวะอื่นค่ะ และจากการสอบถามพบว่าเด็กสาวทั้งหมดนี้มีประวัติสวม Big Eye บางคนสั่งซื้อจากอินเทอร์เน็ต บางคนซื้อ Big Eye จากแผงลอยขายสินค้าสำหรับเรื่องการใส่คอนแทคเลนส์นั้น แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านจักษุวิทยากล่าวว่า โดยปกติการสวมใส่คอนแทคเลนส์หรือเลนส์สัมผัส มีโอกาสเกิดการติดเชื้อได้น้อยมาก ถ้าดูแลรักษาความสะอาดของคอนแทคเลนส์ตามคำแนะนำอย่างถูกต้อง ส่วนจะปฏิบัติตัวอย่างไรนั้น แอนตี้แนะนำให้ท่านผู้โดยสารอย่าใส่คอนแทคเลนส์นานเกินกำหนด ห้ามใช้คอนแทคเลนส์ร่วมกับคนอื่น และห้ามใส่คอนแทคเลนส์ทุกชนิดเวลานอน ถึงแม้ว่าคอนแทคเลนส์นั้นจะเป็นชนิดใส่นอนได้ก็ตาม นอกจากนี้ก็ควรถอดคอนแทคเลนส์ล้างทำความสะอาดทุกวัน ใช้น้ำยาล้างเลนส์ใหม่ เปลี่ยนน้ำยาฆ่าเชื้อทุกครั้งที่แช่เลนส์ เปลี่ยนตลับใส่คอนแทคเลนส์ทุก สาม เดือน ไม่ใส่คอนแทคเลนส์ขณะว่ายน้ำ ล้างมือฟอกสบู่ให้สะอาดทุกครั้งก่อนสัมผัสเลนส์ และถ้ามีอาการผิดปกติ เช่น เจ็บหรือปวดตามากๆ พร้อมกับมีอาการแพ้แสง ตามัว น้ำตาไหลมาก หรือตาแดง ให้หยุดใช้คอนแทคเลนส์ทันที และรีบพบจักษุแพทย์โดยด่วนค่ะ อยากสวยไม่ใช่เรื่องผิด แต่คงจะไม่คุ้มหรอกนะคะ ถ้าความสวยนั้นต้องแลกกับความเสี่ยงที่จะตาบอด เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องใส่ใจดูแลสุขภาพและความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่ในรายการ Healthy Healthy บนรถเมโทรบัสแบบนี้ สวัสดีค่ะ
ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy Healthy.